สบายด
สบายดี
พ่อีแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ก็มาพบพ่อแม่น้องสิงคือเก่าเนาะ กินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงนำกันอีกแล้วเนาะ
ก่อนที่ไปกินข้าวนำแม่น้องสิงไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องสิงกับน้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะบ่ว่าอะไรอย่าห่างลงมือหรอกฮะ
มาจวด
ส้มตำนี่ตำปลาแดก
บ่อยากสิเว้าเนาะ
อันนี้ตำไทย
อ้าวๆๆ
เอ้าน้ำเหียบอ่ะ อันนี้ตูดไก่ ตูดกึ้นน้ำพี่น้อง
มาจวดพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเด้อ
มีสมาชิกอยู่หลังไม้เนาะ
ใส่กรอกคำแรก
ป้อนลูกนกน้ำ
อืม
เอาข้าวเหนียวไหมคะ อ่ะ
ผัก งามๆเอาคือเก่า อืมผัก
หม่ำเลยครับ
ผักอะลีพ่อแม่พี่น้อง
ไผดีไผอยู่ เพชรตายบ่เหลืองเลย บักพริกบ่ต้องนับ
อืม
เบิ่งสีสันอยู่พี่น้อง
เห็นแต่ผัก
ต้นนี้ก็ล่างดีแหละแต่บ่ได้เอาหากออก อืม โอเคช็อกโกแลตเลย
คำแรกก็สิจี๊ด
อืมเอาเกลือ อืมได้ที่แล้วพี่น้องได้เกินแหนทิม ระวังน้ำพี่น้อง <laughs> ง่ายหลัง
อันนี้สีเขียวสีม่วง
อืม โต๊ะเนี่ยพี่น้อง
อืม
อืมไม่ต้องโยกค่ะ
ข้าวเหนียวจ้ำหนอมเผ็ดๆมีกุ้ง กุ้งตำไทยเอามา
กุ้งขโมยตำไทยมาใส่วะ
อืมเอาตำไทยมาจุ่มตำลาว อืม
เดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะครับคนดี อืมน้องนั่งเล่นนะ แม่ขอกินข้าวก่อนนะ ครับผม อืม
รู้เรื่อง
โอ้ยตัวประจาวะ <laughs> สอนบินมีน้อง
อ้าว มันสอนกันได้บ่
อืม
มันสอนกันบ่
อืม
ตกใจเบิดเนาะ อืม กินผู้ตำ ตำไทยก็แซ่บๆได้
มีก็ฮอดบ่เผ็ด
อืม บ่เผ็ดให้รสชาติดีเนาะ
เออแซ่บเนาะ
อืม
เออถั่วหลาย ใส่ถั่วหลายใส่กุ้งหลาย
อืม
เขาตำกุ้งมันหมุน อืม แซ่บเนาะ
อืม
กินยามใดก็บ่เคยผิดหวัง ครับ
ย่างก็แซ่บแซ่บเนาะ อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งลาวเอิ้นไตเนาะ ไตไก่ แต่อยู่ไทยนี่เอิ้นกึ๋น คือบ่ได้เผ็ดปานใดดอก
หึ
ก็คือบ่ได้เผ็ดปานใดเนาะ
แดงอีกใช่ปะ
อืม ตาแดงนี่ว่ะโห กินบ่อยากได้เลยเนาะ มา อ้าปากเอาเลยเนาะ อืม ปรุงเอาไหม
ส้มไปหน่อยเนาะ
อืม
อืม ยอดไปอีตู่ตัวเนี้ย
หึ ตำไทย ตำไทย อืม อืม เบิดแล้วเนาะ
น้ำปลาแดกนัวๆนะเฮ้ย
อืม
เอาแซลมอนโดดลงไปเนาะ
อืมแบบนี้แหละ
คักเนาะ
อืม
เขาสิบ่ได้กินนะบ่จักเทื่อ
ยังไม่ได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ต้องมีสักครั้ง
ตำไทยปะทะตำลาว
เพราะมื้อหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะมันต้องเป็นของเฮาแซลมอน
อืม
เห็นเพิ่นกินตามแซลมอนโอ้ยอยาก อาจจะได้ยินเสียง ต่างประเทศ
ข้างบ้านมาแล้วเนาะ
อืม อารมณ์ดีกินข้าวก็มีคนร้องเพลงให้ฟัง
ความโชคดีเนาะ
ร้องเกือบคุมื้อเนาะ
อืม ละนะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตแหนเนาะ
คันบ่แห้งก็บ่แซ่บ
อืม
เจ้ามันแซ่บขนาด
อืม ยกโป๊ะให้เลย แซ่บเจ้านี่ ที่ใช้นี่แหละ ก่อนชื่อมานี่
อยู่ ทางโลตัสปทุมนะ
เจ้านี่โคตรแซ่บเลยได้
บอกให้บ่ถือซอยอืมซอยธกสพี่น้อง หืม อืม อืม อืม
ตำไทยตำไทยกับเบิดตำลาวกับเบิด
เลี้ยงหมาเฒ่าพี่น้องเอ้ยแขวบ่มีจักเล่ม อีหยังก็ต้องยำให้กิน
อืม เบิ่งลองปะทะกันดู
เพอร์ซี่กินหมดแล้ว
แซ่บ
น้องเสียงแบ่งให้เพอร์ซี่ด้วย อืมแบ่งให้ด้วยครับ
อืม
อ้าวเพอร์ซี่กินมะเขือด้วย กินผักด้วย
อืม เฮ้ยชื่อเก่งจัง
เพอร์ซี่เก่งอะกินผักด้วย โทมัสกินมะม่วงสุก
อืม
แตงโมก็กินโทมัส
อืม
อ้าว อ้าวกินไหมครับ
มันติดคอเหรอ มันใหญ่
อืม ขอโทษขออภัยเดี๋ยวพี่น้องกินบ่สุภาพ โอ้
ให้อันนำเนาะ
แนะนำ
สดก่อน
อืม
ตำไทยปะทะตำลาว จดใจกัน อืม
<laughs> เพอร์ซี่ไม่เป็นไรหรอก แม่เคี้ยวให้เลยลูกเพอร์ซี่ไม่ติดคอ บ่มีแขวพี่น้องมาบ่มีแขว เอาอีกไหมเพอร์ซี่ มาเข้ามาใกล้ๆเร็ว เป็นม้าขี่ละแวงพี่น้องบ่เชื่อใจไผ อยู่น้ำกันจน
ฮอต
เป็นสิบปีแล้วยังบ่ให้จับอยู่พี่น้อง บ่ให้ไผจับในบ้าน มันได้แนวกินก็ย้อนให้บ่เข้ามาเอาอีก พอถึงตอนพอมาถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เบิดเลยเด้อีหยังค่ะ เบิด
อ่า เหลือแต่น้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงกับน้องบัวเด้อ สบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆพี่น้องสบายดี
พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย